สวัสดีค่ะกลับมาพบรายการ The Topic นะคะวันนี้ชวนคุยสั้นๆค่ะเพราะหลายคนก็น่าจะเห็นภาพของตลาดแล้วนะคะว่าหลุด 1,400 เป็นที่เรียบร้อยค่ะโดยวันนี้ปิดตลาดที่ 1,395.57 จุดนะคะซึ่งหลายๆคนก็ไม่แน่ใจว่ามันมาจากข่าวที่เราติดตามกันในวันนี้หรือเปล่าหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวกลุ่ม CP นั่นเองนะคะแล้วก็อาจจะมีปัจจัยอื่นๆเพิ่มเติมซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาพูดคุยกับนักวิเคราะห์กันค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็น sentiment ให้เราลงทุนค่อนข้างลำบากในช่วงส่งท้ายปีหรือเปล่านะคะเดี๋ยวไปพูดคุยกันเลยค่ะกับพี่หมูสุวัฒน์ สินสาฎกกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์โกลเบล็กจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องแยมครับ
ค่ะ พี่หมูอยากถามพี่หมูนิดนึงค่ะ เพราะว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยหลุด 1,400 แล้วนะคะ แล้วก็ลงไปเยอะมาก ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นคะกับตลาด อยากให้พี่หมูช่วยอัปเดตสั้นๆให้ฟังค่ะ
ก็ โดยสรุปอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าวันนี้ตลาด จริงๆตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละว่าตลาดก็มี sentiment ที่ไม่ดี ต่อ CG หุ้นไทย นะจริงๆทั้งนักลงทุนสถาบันในประเทศและต่างประเทศ เพราะว่าอย่างที่เมื่อวานเราทราบกันนะครับว่า หุ้นกลุ่ม CP เนี่ยเขามีการทำธุรกรรมใช่ไหมไปลงทุนอันนี้คงคุยกันเยอะแล้วนะครับ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วมาจนถึงวันนี้ ตลาดหุ้นไทยนะครับส่วนใหญ่จะมีปัญหาในเรื่องของธรรมาภิบาล
อืม
เป็นหุ้นกลุ่มตัวกลางกับตัวเล็ก เช่นถ้าปีที่แล้วเราก็ย้อนไปที่สตาร์คเป็นที่มอ อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับ แล้วก็ต่อเนื่องมาปีนี้บางตัว แล้วก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มIPO ที่เข้ามาแล้วเนี่ยต่ำจองทันที อันนี้ก็มีหลายตัวเนาะที่ผ่านไปไม่นานนี่เองเนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยก็ รู้สึกว่า โอเค ธรรมาภิบาลของหุ้นตัวกลางตัวเล็กเนี่ยไม่ค่อยดี แต่เราไม่ค่อยเจอครับว่า นักลงทุนจะรู้สึกว่าธรรมาภิบาลไม่ดีเนี่ย โดยเฉพาะที่เราได้เรตติ้งสูงๆเนี่ย ในเรื่อง ESG อะไรต่างๆเนี่ย เกิดกับหุ้นผมใช้ว่า top 10 อันนี้ไม่ค่อยเห็น พอมันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเหมือนกับมันไปกระตุก นะครับ ต่อมโกรธ ต่อมเบื่อ นะครับ
อืม
ต่อมไม่มั่นใจ อย่างเงี้ย แล้วก็เลยเป็น chain reaction เมื่อวานเสร็จปุ๊บก็มาวันนี้ เสร็จแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปอีกนะครับก็คือพอหุ้นเซ็ตแต่หลุดแนวรับ10เดือน นะที่ 04 อันนี้ ก็เลยยิ่งทำให้คนที่ มองเล่นดูจุดพวกนี้ดูดาวไซด์นะครับ ก็จะถล่มขายลงมา ซึ่งปรากฏว่าวันนี้คนที่ถล่มขายมากที่สุด คือกองทุนในประเทศ
อืม
ขายออกมาประมาณ 3,500 ล้านบาท นะแล้วก็ต่างชาติก็ขาย 500 กว่าล้าน แล้วก็ prop trade ขายนิดหน่อย และที่เหลือ นะครับก็รายย่อยนะครับก็รับไปอย่างเดียว อันนี้คือภาพที่เห็นวันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าผมตอบก็คือเป็นเรื่องของธรรมาธิบาลที่เป็น trigger นะจริงๆมีอีกเรื่องนึงครับไม่ทราบน้องแยมรู้หรือเปล่าพรุ่งนี้
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรทราบไหมครับ
ยังไงคะพี่หมู
พรุ่งนี้มีการนัดชุมนุม คนไม่รักทักษิณ อันนี้พี่หมูไม่ได้ตั้งเองนะชื่อนี้
อ๋อ ค่ะ
เป็นกลุ่มของเขาเองนะ จะออกมาชุมนุม
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ซึ่งตรงนี้ก็มีผลด้วยอ๋อค่ะ
มีผลไหมต้องคิดอย่างนี้สิครับว่า การเมืองเนี่ยของไทยเนี่ย มันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่อยู่แล้วเนาะช่วงที่ผ่านมาเนี่ย นะแล้วก็ พอเกิดเหตุการณ์นี้ปุ๊บ สมมุติแล้วกันนะครับสมมุติถ้าผมเป็นต่างชาตินักลงทุนต่างชาติ นะ มีข่าวออกมาว่า หุ้นท็อป 10 มีปัญหาเรื่องนี้ อันนี้ประการที่1นะ ประการที่2ก็คือ นะ มีข่าวว่า จะเริ่มมีกลับมามีชุมนุมประท้วงอีกแล้ว ซึ่งไม่ได้มีนานละ สมมุติเอาสองอย่างนี้ก่อนนะครับ ต่างชาติเนี่ย ก็ออกไปทางขายมากกว่าซื้อแล้วเขาเนี่ย แต่พอถ้าเป็นคนไทยก็คือนักลงทุนต่างในประเทศ มีข่าวสองอันเนี้ย โดยเฉพาะอันหลังเนี่ยอันหลังก็คือเรื่องของชุมนุมเนี่ยแปลว่าอะไรครับแปลว่าเกิดความไม่แน่นอนอีกแล้ว ไม่แน่นอนแบบติดลบนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆเหตุผลจะมี2ข้อนี้ใหญ่ๆนะแต่ถามว่าแล้วเหตุผลที่จะทำให้หุ้นขึ้นมีไหม ไม่มี แต่ทำให้หุ้นลงก็คือ2ข้อนี้ เพราะจริงๆถ้าเราไปดูตลาดต่างประเทศวันนี้นะครับ มันก็ไม่ได้ลงเยอะนะครับ แม้ตลาดจีนตลาดอเมริกาเองก็ไม่ได้ลงเยอะนะครับ มีตลาดเราเนี่ยลงเยอะเพราะฉะนั้นตอบได้เลยว่ามันเป็นเหตุผล เฉพาะ ของเราเอง แหมไม่กล้าพูดว่าเฉพาะกิจ หรือเฉพาะการเพราะอะไรครับเฉพาะกิจเฉพาะการแปลว่าอะไรครับแปลว่ามันอาจจะจบเร็วใช่ไหม อันนี้มันอาจจะไม่จบเร็วครับน้องแยมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ต้องเรียกว่า ไม่มีใครเตะเราเราเตะเราเองกันเองแล้วกันนะฮะเอาภาษางั้นก็แล้วกันนะครับ
อ๋อค่ะ
ก็ประมาณนั้นจริงๆมันก็จะมีข่าวเรื่องธรรมาภิบาล2ประเด็นเนาะประเด็นเรื่องของการลงทุนกับประเด็นเรื่องของการขายหุ้น
อืม
อันนี้ผมคงไม่ต้องอธิบายรายละเอียดอะเนาะ อันเนี้ยแล้วจริงๆอันเนี้ยมันคือเกิดมันเป็นการตอกย้ำมากกว่าเพราะมันเคยเกิดขึ้นแล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
ในหุ้นตัวเดียวกัน
อืม
อันเนี้ยผมอาจจะไม่ได้อธิบายเพราะเราไม่ได้มาคุยเรื่องนี้เป็นหลักนะดังนั้นผมก็ตอบว่าเป็นเรื่องของธรรมาภิบาลที่ ซ้ำซาก ผมใช้คำว่าอย่างนี้กับหุ้น top 10 อันนี้เรื่องใหญ่นะครับหุ้น top 10 แล้วจริงๆวันนี้มันมีอีกเรื่องนึงน้องแยมรู้ป่ะเรื่องอะไร
เรื่องไหนคะ
ไอ้นี่ไงครับ global minimum tax
อา
คือมันก็อาจจะมีผลต่อหุ้นตัวใหญ่ๆใช่ไหม เช่น Delta ไทยยูเนียนนะ
อืม
Gulf นะ ซึ่งถ้าสมมุติว่ามัน apply จริงๆในปีหน้าเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งด้วย เพราะว่ามาตรการรัฐที่ออกมาที่ข่าวที่ออกมาเนี่ย ก็จะพูดว่า จะเริ่มใช้ปีหน้าจริงๆต้นปี แต่มาตรการที่จะมาลดทอนผลกระทบ แบบที่สิงคโปร์ทำอ่ะ สิงคโปร์เขาบอกปีหน้าเขาก็จะวันที่1มกราคมเขาก็จะเริ่มใช้ global minimum tax 15% เหมือนกัน ใครที่มีรายได้เกิน 28,000 ล้านต่อปีใครที่จ่ายภาษี เน็ต นะฮะต่ำกว่า 15% ก็ต้องจ่ายส่วนเกินให้มันเท่ากับ 15% อันนี้ผมสรุปสั้นๆอย่างนี้ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งคือเพราะฉะนั้นสรุปก็คือวันนี้มันก็จะมี 3-4 เรื่องแต่เรื่องที่สำคัญที่สุด ผมคิดว่า เป็นเรื่อง ทำไปทำไม ไม่ใช่ทำไปทำไมก็คืออ่ะนะก็เรื่องนั้นแหละครับ และอันที่ 2ก็จะเป็นเรื่องชุมนุมพรุ่งนี้
อืม
และอันที่ 3ก็จะเป็นเรื่อง
อืม
global minimum tax 3 เรื่องครับ
อา ค่ะพี่หมูคะถามในเรื่องของตัว CPAXT นิดหนึ่งค่ะเพราะว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของไทย ESG หรือเปล่าในเรื่องของความน่าเชื่อถือแล้วเขาก็ค่อนข้างขนาดใหญ่เงี้ยพี่หมูประเมินตรงนี้ว่ายังไงบ้างคะ
ครับ จริงๆมันเป็นปัญหาใหญ่นะครับ เพราะว่าผมมาเปรียบเทียบอย่างนี้ดีกว่าแยมลองย้อนมานิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้มันมี3กลุ่มใหญ่ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ retail แล้วกันค้าปลีกค้าเยอะค้าส่งใช่ไหมกลุ่มที่1คือกลุ่มคุณเจริญ ก็จะมี BJC Big C เป็นหัวหอกกลุ่มที่2คือกลุ่มเซ็นทรัล
อืม
ก็จะมี CPN CRC กลุ่มที่3ก็คือกลุ่ม CP ก็จะมี CPALL และ CPAXT ถูกไหมครับ
อืม
เป็นหัวหอกมี3กลุ่มนะ คราวนี้ ที่ผมย้อนนิดนึงก็อย่างนี้ครับ วิธีการ3กลุ่มนี้มันแตกต่างกันหมดเลยนะ ถ้าเราลองคุณเจริญก่อนคุณเจริญเวลาเขาเติบโตธุรกิจเนี่ย เขาจะใช้วิธี leverage ด้วยตัวเขาเอง ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับผู้ถือหุ้น ไม่เกี่ยวเลย
อืม
วิธีการก็คือสมมุติเขาซื้อโรงแรมมาหนึ่งที่นะครับสร้างเสร็จ ก็ สมมุติใส่แบรนด์ แยมโฮเทลเข้าไปสมมุตินะครับ แล้ว ก็ให้เขาบริหารเสร็จแล้วก็จะมีรายได้ใช่ไหมครับมี cash flow มีกระแสเงินสด ก็เอาทรัพย์สินนั้นไปวางแล้วก็ไปกู้เสร็จก็เป็น1 3 ต่อ 1เลขอย่างนี้เราเรียกว่า
อืม
leverage สังเกตไหมครับว่ากลุ่มคุณเจริญเนี่ยกำไรจะไม่ค่อยเยอะ อย่างใครซื้อหุ้น AWC จะเห็น
อืม
PE สูงมากตั้งแต่เข้าตลาดเลยแต่ asset โตเร็วมาก ลองนึกภาพนะตั้งแต่วันแบงคอกไล่ไปจนถึงโอ้เยอะแยะไปหมดเลยเนาะไปถึงศูนย์สิริกิติ์อะ
อืม
แย่หมดอะครับ แล้วที่อื่นอีกเต็มไปหมดเลย อันนี้คือหลักการของเขาซึ่งอันเนี้ย ต้องบอกว่าไม่ค่อยจะเดือดร้อนกับนักลงทุนเท่าไหร่ เป็นนักลงทุนต้องเข้าใจว่า
อืม
ซื้อหุ้นเขาก็จะไม่ค่อยเห็นกำไรเท่าไหร่ นะแค่นั้นเองยกเว้น
อืม
Capital Gain กลุ่มที่2นะครับก็คือเซ็นทรัลเซ็นทรัลเนี่ยจะเป็นอีกวิธีหนึ่งละ สังเกตไหมครับว่ากลุ่มเซ็นทรัลเนี่ยเขาขยายไปในต่างประเทศเยอะแยะเลย
อืม
อิตาลีเยอรมันใช่ไหมฮะสวิตเซอร์แลนด์แต่เขามักจะใช้
อืออือ
แม่ เป็นคนซื้อ
อืม
ก็คือเซ็นทรัลกรุ๊ปไม่ใช่ CPN ไม่ใช่ CRC
อืม
ใช่ไหม เห็นไหมฮะมันจะต่างกันนิดนึงเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วว่า เซ็นทรัลเขาก็ไม่ได้ไป ผมใช้คำว่าไม่ค่อยได้ไปยุ่งกับ ผู้ถือหุ้น รายย่อยเหมือนกัน เพราะเขาไม่ได้เอา CRC CPN ไปซื้อไง แต่เผอิญว่าตลาดก็จะกังวลเวลาเขาประกาศทีไรเนี่ยหุ้น2ตัวนั้นก็จะลงเหมือนกัน แต่ลงเนื่องจากคนต่อยอดกันเอง
อืม
แต่กรณีสุดท้ายละกรณีสุดท้ายก็ที่น้องถามว่า คิดยังไงกับกลุ่มนี้ กลุ่ม CP เขาก็จะมีวิธีของเขาเหมือนกันวิธีเขาคืออะไรครับ
อืม
ใช้บริษัทลูก ในตลาด ทำธุรกรรมเลย
อืม
ถูกไหม ถูกไหมครับอันนี้ชัดเจน คือไทยใช้ทำอะไร ใช้บริษัทลูกเนี่ยมันมี2วิธีด้วยนะวิธีที่1คือกู้ ไปซื้อธุรกิจวิธีที่2คือเพิ่มทุนไปซื้อ
อืม
กลุ่ม CP จะไม่เพิ่มทุนไปซื้อครับปกติ เช่น CPO ซื้อแมคโครก็กู้ แมคโครซื้อโลตัสก็ กู้
อืม
เห็นไหมฮะ การใช้เงินกู้ไปซื้อธุรกิจ กับใช้เพิ่มทุนไปซื้อธุรกิจ น้องว่าอะไรดีกว่ากัน
ค่ะ
เงินกู้เนี่ยไม่ดีไม่ดีเพราะว่าอะไรครับ มันถ้ามันมากเกินไปมันก็จะกลายเป็นภาระมันจะกินกำไร
อืม
ถ้ามันมากเกินไปมันจะกลายเป็นความเสี่ยง เพราะมันคือหนี้ ที่ มีดอกเบี้ยตลอดเวลาและเป็นหนี้ที่เหมือนกับเราต้องแบกไว้ถูกไหมครับ เหมือนกับที่กรณี CPALL กับ CPAXT เป็นอยู่ CPAXT มี 100,000 CPALL น่าจะ 2-3 แสน
อืม
อันนี้ต้องนานแล้วนะครับ เสร็จแล้วพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ แล้วเอา CPAXT ก็เอาตัวเองไปซื้อธุรกิจที่ ผมต้องใช้คำว่าไม่เกี่ยวข้องนะ
อืม
ไม่ relate ดูยังไงต้องถามว่า CPAXT เนี่ยถ้าเทียบกับกลุ่ม CP น้องว่าเหมือนหุ้นอะไร CPAXT นะ เหมือนหุ้น CRC คือทำธุรกิจที่ขายของ
อืม
แต่ถ้า CPN เนี่ยทำธุรกิจขายของปะ
ไม่ค่ะ
ทำธุรกิจอะไรฮะ พัฒนาอสังหา แต่เป็นอสังหาที่เป็นห้างนะไม่ใช่บ้าน
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ถ้าเซ็นเทลก็เป็นพัฒนาอสังหาที่เป็น โรงแรม เห็นไหมไม่เหมือนกัน
อืม
คราวนี้ถ้า CPAXT เนี่ยถึงจะมีค่าเช่าบ้าง แต่ไม่ใช่ธุรกิจหลัก ธุรกิจหลักจริงๆคือ ซื้อมาขายไปขายของ แล้วอยู่ดีๆก็บอกว่าเราจะไปซื้อโปรเจกต์ที่เป็นการ พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหม Habitat นี่คือการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยก็ไม่ถูกละ แล้ว Habitat เนี่ยอยู่ที่บางนา คู่แข่งคือ เมกะบางนา เซ็นทรัลบางนาและ บางกอกมอลล์ แบงคอกมอลล์ ที่กำลังจะเกิดของกลุ่มเดอะมอลล์ ต้องบอกว่า อะไรอะเส้นบางนาตอนนี้ ครบทุกเจ้าเลย
อืมอืม
มีเดอะมอลล์มีเซ็นทรัล จริงๆเมกะบางนานี่คือของเซ็นทรัลเหมือนกันเนาะตอนนี้เพราะเขาถูกซื้อไปแล้ว แล้วก็จะมีเนี้ย อันเนี้ยให้ไปตัดโผล่ขึ้นมา คำถามที่มันน่าคิดคือกลุ่ม CP ท่านไม่เคย ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ property
อืม
ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเรามองแบบเนี้ย คุณไปซื้อโปรเจกต์คุณไปลงทุนโปรเจกต์ที่ หยุดการก่อสร้างเพราะไม่มีเงินอันนี้ก่อนนะอันนี้ข้อเท็จจริงเนาะสองคุณไปซื้อโปรเจกต์ที่อยู่ในทำเลที่การแข่งขันสูงมาก ไม่ใช่สูงธรรมดานะครับ สาม คุณไปซื้อโปรเจกต์ที่ไม่ใช่ความเชี่ยวชาญของคุณเลย
อืม
คุณขายของไม่ใช่พัฒนาอสังหาอันนี้เข้าใจใช่ไหมครับ และสี่ คุณเข้าไปซื้อทั้งที่คุณก็ไม่พร้อม ไม่พร้อมยังไงครับ CPAXT ก็มีหนี้แสนล้าน คุณยังแบกหนี้หลังแอ่นอยู่เลยอะ ถ้าอารมณ์มันก็เหมือนเตี้ยอุ้มค่อมอะ
อืม
เพราะฉะนั้น ด้วยประการและทั้งปวงสาธุ การลงทะลุการลงครั้งนี้จึงเป็นที่เคลือบแคลงสงสัยอย่างยิ่งของ นักลงทุน
ถูก
เพราะนั้นเปิดมาเมื่อวานปุ๊บหุ้นก็เลยถลาลงเลย
ค่ะอืม
นะฮะ
อืมค่ะ
เข้าใจยังฮะ
พี่หมูคะแล้วถ้าเกิดสมมติทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมันจะทำให้หุ้นไทยช่วงปลายปีค่อนข้างจะเสียทรงไหมเพราะหลายคนก็มองว่ามันอาจจะมี rally ช่วงท้ายปีนะหรือว่าเป็นช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็อาจจะเสียทรงเพราะว่าเราเจอในเรื่องของปัจจัยเฉพาะกิจด้วยแล้วก็อยากให้พี่หมูแนะนำเรื่องกลยุทธ์ด้วยแล้วตอนนี้ช่วงนี้นักลงทุนจะต้องลงทุนยังไงได้บ้างคะ
ผมว่าไม่มีหรอกแรลลี่อะนะฮะไม่มีเพราะว่า
อืม ค่ะ
พอเรามีปัญหาของเราเองเช่นเรื่องของการเริ่มชุมนุมจากที่ไม่มีมานาน เรื่องของการมีปัญหาทำไปทำไม ใช่ไหมฮะ อย่างนี้นะครับแล้วก็
ค่ะ
ประเทศไทยเองจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ได้มี catalyst อะไรในตัวมันเองตอนนี้นะครับ ที่ชัดเจน
อืม
นะ เพราะฉะนั้น จริงๆที่ผ่านมาเนี่ยเรามีแค่ catalyst บางๆเบาๆที่จะแบบพอที่จะค้ำยันตลาดหุ้นไม่ให้หลุด เช่นอะไรครับ แจกเงิน10,000อย่างเงี้ยว่าไป
อืม
นะพี่หมูก็เกือบจะได้แล้วนะครั้งต่อไปอ่ะเพราะเขาเกิดอายุก็เกิน65เนี่ยได้ละ
อืม
อะไรเงี้ยแต่ว่าแล้วก็ รัฐบาลก็ใช้จ่ายมากขึ้น นะครับแล้วก็ท่องเที่ยวก็ดีขึ้นใช่ไหม แล้วก็เป็นเรื่องของ FDI ก็สูงขึ้นนะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันผมใช้ภาษาพี่หมูเรียกว่าอะไร มันเป็นส้มหล่น มันเป็น passive มันเป็น me too strategy เอาพี่ถามง่ายๆว่า FDI ที่เข้ามาตอนนี้มันมาจากผลที่รัฐบาลทำอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่
อืม
ท่องเที่ยวนี่มาจากการที่รัฐบาลทำอะไรไหม
ค่ะ
ไม่ใช่
อืม
นะ แล้วก็ รายได้ของ แจกเงินเนี่ย อันนี้เป็นผลของรัฐบาล แต่คำถามที่ต้องถามน้องว่าต่างชาติมองดีหรือมองไม่ดี
อืม
เพราะต่างชาติมองว่าทำไมคุณไม่เอาเงินเนี่ย ไปนะครับเช่น ไปลดหนี้ ครัวเรือน
อา
เช่นไปสนับสนุนครัวเรือนครัวเรือนละ 30,000 บาทอะไรเงี้ยให้ครัวเรือนเนี่ยเขาปลดล็อก แบบนี้ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ แทนที่จะเอาไปจ่ายอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็เลยมองไม่ ดี ไม่ดีนะครับไม่ดี นะ แล้วฉะนั้นเนี่ย เราไม่ได้มีจุดแข็งอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเราจะดีกว่าคนอื่น แต่โอเคอะ แต่ก็ไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นแต่เผอิญว่าพอมันมีข้อเสียหรือ defect ที่มันโผล่ขึ้นมาก็คือเรื่องทำไปทำไมกับเรื่องชุมนุม พอมี2เรื่องเข้ามาก็เลยกลายเป็นเหมือนกับทอฮะเป็นค้อนทุบลงมาเลย ก็เลยเกิดเหตุการณ์2วันนี้ครับ
อืม ค่ะแล้วต้องลงทุนยังไงดีคะช่วงนี้ในช่วงท้ายปีแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นพี่พี่จะมองอย่างนี้
ค่ะ
หุ้นตัวใหญ่เนี่ย บางตัวจะถือเป็นโอกาสในการเข้าซื้อได้บางตัวเดี๋ยวจะบอกให้ หุ้นตัวเล็กก็เหมือนกันถ้าพูดภาษาง่ายๆคือเวลาคุณซื้อหุ้นตอนนี้ คุณจะต้องใช้ bottom up เป็นหลัก top down เป็นรอง top down เนี่ย คุณจะต้องเอาไว้ใส่อาศัยจังหวะอย่างเงี้ย คือมันถลาลงมาทั้งเกือบทั้งกระดานเพราะวันนี้มีหุ้นที่ขึ้นแค่90กว่าตัว มีหุ้นที่ลง200กว่า70กว่าตัว มีหุ้นที่ไม่เปลี่ยนแปลง140กว่าตัว ก็แสดงว่าตลาดไม่ดีถูกไหมครับโดยเฉพาะตัวใหญ่ด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ย เราก็ต้องดูว่าถ้าภาพใหญ่มันลงเราคงไม่ไปฝืน แต่พอภาพใหญ่ลงเสร็จปุ๊บเอ้ยเราลงมาถึงจุดหนึ่งเอ้ยเรามีโอกาสอยากจะซื้อได้ไหม ก็ต้องมาตั้งคำถาม2ข้อก่อนว่า1ซื้อแล้วเซ็ตมันจะลงไป 1,200 หรือเปล่า อันนี้ก่อนนะ ผมไม่คิดอย่างนั้นนะครับเพราะว่า ไทยเรามีไอ้ 3-4 ข้อที่พี่พูดอะ แล้วก็เรื่องธรรมาธิบาลจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องของเฉพาะเจาะจง มันไม่ใช่แบบ
อืม
มันไม่ใช่โรคติดต่อ
อืม
นะที่จะไปถึงท็อป 10 ตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันคงไม่ใช่มั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หวังว่านะครับหวังว่านะแล้วก็
<chuckles>
เรื่องของการชุมนุมเนี่ยผมยังไม่แน่ใจดีกว่าว่ามันจะมีผลอะไรเยอะไหมแต่ sentiment มันมีแน่ ทีนี้พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเซ็ตก็เลยดูเหมือนมี downside มากขึ้น upside น้อยลง
ค่ะ
จริงๆผมอ่ะพี่อยากจะมองว่าเซ็ตสิ้นปีอ่ะเต็มที่ก็ผิด 1,400 กว่าอะไรเนี่ยแค่นี้แหละไม่ได้ไปไหนหรอกไม่ได้คิดว่ามันจะหลุดแค่นั้นเอง แล้วก็ปีหน้าก็ยังคิดว่าไม่น่าเกิน 1,500 ด้วยนะ พี่คิดอย่างนั้นนะก็แสดงว่าจริงๆเซ็ตแทบจะไม่มี upside ในมุมของพี่เลยถูกป่ะ แต่ว่า
อืม
downside เนี่ยพี่ก็ไม่ได้คิดว่าเยอะ อาจจะเนี้ย 1,300 กว่าเป็นไปได้อะไรเงี้ย เพียงแต่ว่าในภาพเนี้ยยังมีเพชรในตม นะครับ
อืม
ไม่ใช่เพชรในตรมนะ
<chuckles>
ไม่ใช่นะ ครับ
ค่ะ
อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นอะไรบ้างนะครับ1ไปซื้อเลยครับหุ้นกลุ่ม Gulf
อา
Gulf คือมีอะไรบ้างครับ Gulf ไทยAdvance
<unintelligible>
พวกเนี้ยอินทัชนี่เดี๋ยวก็จะหายไปละ
อืม
นะจะกลายเป็น Gulf Touch ไปแล้วนะครับ อันเนี้ยเพราะอะไรครับเพราะว่าพื้นฐานดี story ได้ หุ้นลงมาเยอะหมายถึงลงมานี่หมายถึงลงมาจาก peak นะ
ค่ะ
ผมว่าอันนี้โอเค จริงๆเป็นหุ้นนางฟ้าของผมนะ
<chuckles>
นางฟ้าที่1ก็คืออยู่ข้างหน้าผมนางฟ้าที่2ก็คือเกา
<chuckles>
นางฟ้าที่3ก็คือ
ค่ะ
Advance
<chuckles>
แล้วก็ AOT เพราะ AOT เนี่ย under own under own นี่หมายถึงว่าแบบฝรั่งไม่ได้มีเยอะ แล้ววันนี้ก็ลง
อืม
3% ตอนนี้ก็หลุด 60 ปกติเนี่ย AOT เคยต่ำสุดนี่เท่าไหร่ฮะ40กว่าบาทนะ แบบต่ำสุดๆ AOT เนี่ยจริงๆแล้วกำไรมันเพิ่มอยู่แล้วเพราะมันเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น AOT ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง ต่อไปก็จะเป็น เดลต้า ผมว่าเดลต้าที่ลงมา140
อืม
150ขึ้นเนี่ยผมว่าโอเค อันนี้ผมพูดถึงตัวใหญ่ก่อนนะ แล้วก็แบงค์
ค่ะ
เนี่ยผมจะแนะนำ KTB เป็นหลัก K และแบงค์เป็นรอง เหตุผลเพราะว่า พื้นฐานเนี่ยมันโอเคละ นะฮะแบงค์วันนี้ไม่ได้ลงเยอะมากนะครับ ไม่ได้ลงเยอะมาก นะ แบงค์ตัวใหญ่ก็จะประมาณนี้ที่ผมคิดว่าใน stage ต่อไปมีโอกาส outperform
อืม
แต่ที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยไม่กี่ตัวเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มากพอที่จะช่วยให้เซ็ตไปได้ไกลๆนะอาจจะแค่ 1,400 กว่าอะไรแค่นี้เอง
อา
แต่อย่างที่ผมเรียนนะ แล้วก็จะมีตัวกลางๆที่ผม
ค่ะ
กับเล็กๆเนี่ยที่ผมคิดว่า เวลาตลาดไม่ดีเนี่ย มันจะเป็นหุ้นที่ under value แล้วเราน่าสนใจมองไปข้างหน้า เช่นอะไรครับเช่นหุ้นร้านอาหารอย่างเช่น OKJ อย่างเช่น Magulo อันนี้ก็กลุ่มที่ 1หุ้นกลางๆกลุ่มที่2นะครับที่ผมคิดว่าน่าสนใจก็คือ
อืม
หุ้นปั๊มน้ำมัน ที่มันมี non oil เยอะๆพวกกาแฟ อย่างเช่น PTG เขาก็จะมีพันธุ์ไทยที่กำลังโต นะฮะแล้วก็จะมีหุ้นลูกชื่อ Atlas ที่ทำเกี่ยวกับ LPG ที่กำลังจะเข้าตลาดนะครับ แล้วถ้าเป็นอย่าง Susco เนี่ยตอนนี้เขากำลังเริ่มเห็นการฟื้นตัวของยอดขาย EV โดยเฉพาะแบรนด์ BYD เพราะว่าจบงานมอเตอร์โชว์ปีล่าสุดเนี่ย ครั้งเนี้ยBYD ขายได้ 7,000 กว่าคัน น้อยกว่าปีที่แล้วนิดหน่อย ก็ถือว่าฟื้นขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็น story อันนี้คือกลุ่มปั๊มกลุ่มที่2นะครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายอาจจะเอาประมาณนี้ก่อนกลุ่มสุดท้ายก็อาจจะเป็นกลุ่มส่งออก เพราะเงินบาทกำลังอ่อนก็เป็น AAI อย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับ แล้วก็ อย่างเช่นกลุ่มยางพารานะครับ ก็อย่างเช่น NER North East Rubber อย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะ North East Rubber ตอนนี้ถ้าไม่ทำว่า PE อยู่ที่ 4 เท่า 4 เท่า
ค่ะ
กำไรเนี่ย ปีหนึ่งประมาณ 1,700 ยิวตอนนี้เท่าไหร่ทราบไหมน้อง เนอเนี่ย ตอนนี้ยิวน่าจะประมาณ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ70 ตังค์ 1,800ก็ประมาณสัก40กว่าตังค์ตอนนี้ราคา4 บาทกว่า
อืม
10% น้องแหวนว่าเยอะไหม
อืม
10% เยอะมากเลยนะ
ค่ะ อืม
แล้วเขาไม่ใช่หุ้น commodity ฉะนั้นถ้าเราเข้าใจตลาดนะว่า downside ไม่เยอะ upside ไม่ค่อยมี แล้วก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเยอะ แต่ว่ามีหุ้นหลาย ๆ ตัวที่ผมแนะนำไปชุดหนึ่ง เนี่ยประมาณนี้
อา ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ได้ข้อมูลที่จัดเต็มกับพี่หมูนะคะแล้วก็ต้องนัดด่วนๆนิดนึงเพราะว่าถือว่าก็เป็นประเด็นหลวงเพราะพอหุ้นไทยหลุด 1,400 เนี่ยหลายคนก็มีความกังวลนะคะก็พี่หมูก็เล่าให้ฟังแล้วว่าก็เกิดจาก3ปัจจัยหลักๆก็อย่างที่ทุกคนพอจะติดตามข่าวกันก็มีในเรื่องของกลุ่ม CP มีในเรื่องของว่าพี่หมูเสริมว่าพรุ่งนี้จะมีในเรื่องของชุมนุมทางการเมืองด้วยซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะส่งผลมากน้อยแค่ไหนแต่มีผลแน่ในเรื่องของเชิง sentiment นะคะแล้วก็เรื่องของ global minimum tax อีกก็เมื่อกี้พี่หมูก็ได้มีเล่าไปส่วนหนึ่งแล้ว แล้วก็มีแนะนำหุ้นด้วยใครที่สนใจก็สามารถไปทำการบ้านกันต่อได้นะคะ และวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่หมูมากๆค่ะที่มาวิเคราะห์ให้เราฟังแล้วก็แนะนำกลยุทธ์ในการลงทุนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ